วันนี้นะครับข่าวสั้นไรเดอร์นะครับหนึ่งก็มีเรื่องราวของ Robinhood นะครับมาอัปเดตเล็กน้อยนะครับในวันนี้นะครับ Robinhood นะครับเพิ่งอัปเดตนะครับระบบนะครับถ่ายรูปนะครับหลังจากจบงานนะครับก็คือต้องถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองเนี่ยถ้าเกิดใครเคยวิ่ง Grab อยู่นะครับก็คงจะทราบกันดีนะครับเวลาเราจบงานเนี่ยต้องถ่ายรูปคู่กับอาหารนะครับซึ่งตอนนี้ Robinhood มีระบบแบบนั้นเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับระบบนี้นะครับจะเพิ่มเข้ามานะครับในวันที่ยี่สิบหกนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับก็คือสิ้นเดือนหรืออาทิตย์หน้านั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดใครไม่ถ่ายรูปนะครับก็จะมีผิดเขาเรียกว่าผิดกฎด้วยนะครับผิดกฎของทางเขานะครับก็จะมีการหักคะแนนอะไรกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งระบบการถ่ายรูปนี้นะครับหนึ่งมองว่าเขานะครับเอามาแก้ไขนะครับพวกที่อาจจะแบบถ่ายรูปยืนยันนะครับหลังจากจบหน้าหลังจากจบรับงานเนี่ยบางคนแบบใช้ ไอ ดี ผีใช้ ไอ ดี คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้ามาช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่าไม่รู้ว่าในในในระดับหนึ่งนี่คือประมาณไหนนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเขาตรวจกันแบบจริงจังเนี่ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแบบคนที่ ไอ ดี ไม่ตรงคนที่ซื้อ ไอ ดี มาจะช่วยได้เลยนะครับแต่เมื่อส่งไปแล้วแต่ว่าคนไม่ได้ตรวจแบบจริงจังเนี่ยมันก็จะเหมือนระบบอื่นๆที่แบบสุ่มตรวจสอบหรือว่าของค่ายอื่นที่สุ่มตรวจสอบที่แบบอ่ะคุณซื้อ ไอ ดี มาก็ยังวิ่งงานได้อยู่ก็ตอนนี้ก็อาจจะต้องดูความเข้มงวดของทาง Robinhood นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีก็อย่างที่บอกว่าเอามาช่วยปราบพวกคนโกงหรือว่าคนที่แบบซื้อ ไอ ดี มาคนที่ใช้ ไอ ดี ไม่ตรงนะครับแต่ก็จะมีอีกข้อนึงนะครับเป็นข้อที่เพิ่มมาแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบใส่โม่งใส่ผ้าบัฟนี้อยู่แล้วนะครับหรือว่าใส่แบบกันแดดอะไรที่มันเยอะเยอะแยะอยู่แล้วนะครับที่ไม่ได้แบบแบบหนึ่งนะหนึ่งไม่ค่อยใส่อะไรหรอกแบบถอดหมวกมาก็เจอหน้าหนึ่งเลยที่ที่เขาใส่ชุดเต็มแบบนี้นะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่านะครับเหมือนเขาต้องให้เห็นหน้าเราโดยตรงเลยนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อพี่กลุ่มนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละก็ต้องปรับตัวกันต่อไปนะครับเขาเปลี่ยนกฎมาแล้วนะครับซึ่งอย่างที่หนึ่งบอกไปถ้าเกิดเขาตรวจเข้มข้นจริงจังเนี่ยมันก็จะดีเองนะครับมันก็จะดีต่อคนที่ใช้ ไอ ดี ตัวเองนะครับก็นั่นแหละมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าฝนหน้าฝนแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเขายังจะมีระบบแบบถ่ายรูปจบงานอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเป็นของทาง lineman อย่างเงี้ยเขาจะตัดขั้นตอนการถ่ายรูปออกไปเลยนะครับเวลาฝนตกก็ฝาก Robinhood ไว้ด้วยนะครับก็วันนี้หนึ่งมีข่าวสั้นมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องปรับตัวกันต่อไปนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับนี่เลยนะครับแบรนด์ Mototec นะครับแบรนด์ Mototec นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับมีที่จับโทรศัพท์มือถือมากมายหลายรุ่นนะครับนอกจากที่จับมือถือนะครับยังมีผ้าบัฟอีกด้วยนะครับเขานะครับขายไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ชิ้นแล้วนะครับผมก็ใครสนใจนะครับสามารถไปซื้อได้เลยนะครับและใครนะครับกำลังมองหาอะไหล่รถจักรยานยนต์นะครับนี่เลยนะครับร้าน Megaparts นะครับร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์นะครับครบวงจรนะครับมีทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียบมีหมดนะครับอะไหล่หายากก็มีนะครับสินค้าเขามีเป็นโกดังเลยนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูนะครับซอยตรงข้ามลาดพร้าววังหิน สี่สิบ นะครับหรือนะครับเข้าไปที่เพจ Megaparts ได้เลยนะครับ